ได้ยัง สวัสดีค่ะ พบกับเจี๊ยบนะคะที่ตี๋รถสวยสาขารังสิตคลองสองจังหวัดปทุมธานีนะคะ วันนี้นะคะ โปรวันนี้ต้องไม่พลาดเลยนะคะ เดี๋ยวจะพาชมรถนะคะ และแจกโปรโมชั่นด้วยนะคะ วันนี้วันนี้ใครที่มองหารถนะคะ ต้องไม่พลาดกับคลิปนี้เลยนะคะ ที่ไม่พลาดเพราะอะไรคะ เพราะว่าลูกค้านะคะจะได้สิทธิพิเศษนะคะมาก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 เลยนะคะ ดีไหมคะจะว่าดีมากๆเลยนะคะสำหรับในช่วงนี้นะคะ ที่ใครกำลังมองหารถอยู่ในช่วงนี้นะคะ แต่ที่สำคัญตอนนี้นะคะ ใครที่ชมอยู่นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้เจี๊ยบด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะในรายละเอียดนะคะ อย่างที่เจี๊ยบจะแจ้งไปนะคะ เป็นโปรโมชั่นนะคะ ที่รถทุกคันนะคะ ทุกรุ่นทุกยี่ห้อนะคะไม่ว่าจะเป็น Toyota Honda Isuzu นะคะ Mitsubishi นะคะ Mazda Ford นะคะ และ เอ็ม จี นะคะ หรือแม้กระทั่ง Nissan นะคะ ทุกรุ่นทุกยี่ห้อนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเก๋งหรือกระบะนะคะ ให้ขับฟรีเลยนะคะ ถึงสิ้นปีนี้ ให้ลูกค้ามาเลือกเอาเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเก๋งหรือกระบะนะคะ ให้ขับถึงสิ้นปีนี้นะคะ แต่ว่ายกเว้นนะคะสำหรับ เอส ยู วี นะคะ อาจจะไม่ได้ขับฟรีนะคะ แต่ว่ามีโปรโมชั่นพิเศษนะคะสำหรับ เอส ยู วี นะคะ รับเงินคืนอยู่ที่ หนึ่งหมื่น บาท สาม เดือนเท่ากับได้โบนัสนะคะ อยู่ที่ สามหมื่น บาทนะคะสำหรับ เอส ยู วี แต่รถเก๋งกระบะนะคะ ทุกรุ่นนะคะจะให้ลูกค้าขับฟรีถึงสิ้นปีนี้ หมายถึงว่าดีลลูกค้าค่างวดปีนี้นะคะเจี๊ยบช่วยจ่ายให้นะคะ ถึงสิ้นปีนี้แล้วปีหน้าลูกค้าไปผ่อนเอานะคะ เดี๋ยวในรายละเอียดเงื่อนไขเจี๊ยบจะให้ดูรถไปแล้วก็อธิบายให้ฟังไปพร้อมๆกันนะคะ แต่ที่สำคัญเลยนะคะสำหรับลูกค้าที่จะได้ออกรถฟรีดาวน์เนาะได้ออกรถฟรีดาวน์และก็ได้รับสิทธิ์นะคะ ขับฟรีถึงสิ้นปีนี้ก็จะเป็นนะคะหนึ่งเลย ทุกอาชีพนะคะที่มีประวัติการผ่อนดีผ่อนตรงนะคะเจี๊ยบย้ำนะคะ ทุกอาชีพที่มีประวัติการผ่อนดีผ่อนตรงหมายถึงว่าเคยผ่อนบ้าน ผ่อนคอนโด ผ่อนรถยนต์ ผ่อนมอเตอร์ไซค์ผ่อนบัตรเครดิตนะคะ ที่ผ่อนดีผ่อนตรงมาแล้วนะคะ ลูกค้าจะได้สิทธิ์นะคะ ออกรถฟรีดาวน์กับทางตี๋รถสวยนะคะ และได้สิทธิ์นะคะ ขับฟรีถึงสิ้นปีนี้นะคะเจี๊ยบช่วยจ่ายให้นะคะ ถึงสิ้นปี แล้วปีหน้าลูกค้าก็ไปผ่อนเอานะคะ เรียกว่าคุ้มมากๆเลย แล้วรถของเรามีการรับประกันอยู่แล้วนะคะ อย่างที่บอกเดี๋ยวเดี๋ยวจะแจ้งให้ทราบภายหลังนะคะ ข้อสองนะคะ กลุ่มลูกค้านะคะที่ จะได้ออกรถฟรีดาวน์และได้ขับฟรีนะคะ ถึงสิ้นปีนี้ก็จะเป็นกลุ่มที่สองนะคะ กลุ่มที่สองก็จะจะต้องเป็นนะคะ พนักงานโรงงานบริษัทข้าราชการและวิสาหกิจเท่านั้น ถึงไม่เคยผ่อนอะไรมาก่อนนะคะ อันนี้ตัวอย่างนะคะ ประวัติใสๆนะคะสำหรับพนักงานบริษัทโรงงานข้าราชการและวิสาหกิจนะคะ ประวัติใสๆนะคะ ไม่ต้องผ่อนอะไรมาก่อนก็ออกรถฟรีดาวน์นะคะ และได้รับสิทธิ์นะคะ ขอสี่ข้อนี้นะคะ หมายถึงว่าสี่ สี่ลูกค้านี้นะคะ ที่เจี๊ยบแจ้งไป หมายถึงว่าเป็นพนักงานบริษัทโรงงานข้าราชการและวิสาหกิจ ผู้ที่ไม่มีประวัติการผ่อนนะคะที่จะได้ออกรถฟรีดาวน์รับสิทธิ์ถึงสิ้นปีนี้นะคะขับฟรีไปเลย ก็ง่ายๆนะคะแต่อาชีพอื่นๆล่ะคะที่จะไม่ได้แจ้งไปในข้อหนึ่งข้อสองนะคะอาชีพอื่นๆหมายถึงว่ารับเงินสดค้าขายรับเหมาวินแท็กซี่นะคะกลุ่มอาชีพนี้นะคะจะต้องมีงบดาวนะคะอยู่ที่ สิบเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าก็ได้สิทธิ์โปรโมชั่นขับฟรีถึงสิ้นปีเช่นเดียวกันนะคะเจี๊ยบให้สิทธิ์นี้เหมือนกันแต่ว่าจะไม่ได้ออกรถฟรีดาวนะคะหรือว่าเงื่อนไขจะเพิ่มเติมนะคะสำหรับลูกค้าที่ไม่แน่ใจนะคะว่า ผ่อนดีผ่อนตรงหรือว่าจะมีล่าช้าบ้างนิดหน่อยแต่ช่วงนี้นะคะแนะนำเลยจะต้องไม่มีล่าช้านะคะผู้ที่จะมายื่นไฟแนนซ์นะคะเพราะว่าของเรานะคะจัดจองฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะสำหรับผู้ที่กำลังมองหารถอยู่นะคะมีประวัติการผ่อนเลยนะคะผ่อนดีผ่อนตรงมาถ้าไม่มีประวัติจะต้องเป็นพนักงานบริษัทโรงงานข้าราชการรัฐวิสาหกิจเท่านั้นนะคะ ส่วนอาชีพที่รับเงินสดอื่นๆไม่มีประวัติผ่อนนะคะรับเงินสดอื่นๆไม่มีประวัติผ่อนนะคะก็ต้องมีงบดาวนะคะสามข้อนี้นะคะง่ายๆเลยนะคะออกรถที่โชว์รูมตี๋รถสวยเนาะและที่สำคัญเลยนะคะต้องไม่พลาดเลยโชว์รูมของเรานะคะการรับประกันที่ สุดคุ้มสำหรับคุณลูกค้านะคะหมายถึงว่ารถของเราทุกคันนะคะที่ลูกค้ารับไปนะคะ ซื้อคืน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะถ้าลูกค้านะคะตรวจเจอว่าชนหนักมาพลิกคว่ำมาน้ำท่วมตัดต่อไม่ไม่แท้มานะคะเรายินดีรับซื้อคืน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยและสองนะคะรับประกันเครื่องยนต์ช่วงล่างระบบแอร์เกียร์เฟืองท้ายฟรีทั้งค่าแรงทั้งค่าอะไหล่นะคะและสามนะคะ ฟรีนะคะมีเงินชดเชยให้อีกนะคะในกรณีที่รถของคุณลูกค้าเนี่ยจะต้องจอดซ่อมเนาะเรามีเงินชดเชยให้เป็นรายวันเลยนะคะและสี่นะคะจองรถจัดไฟแนนซ์ไม่มีค่าใช้จ่ายลืมไปหนึ่งข้อเป็นบริการนะคะเสริมจากแพ็กเกจ W Smart นะคะที่ครอบคลุมนะคะดูแลคุณลูกค้านะคะเจ็ดสิบเจ็ดจังหวัดทั่วประเทศเลยไปยางแตกแบตหมดน้ำมันหมดกุญแจหายนะคะเรียกว่าอุ่นใจนะคะเหมือนมีช่างนั่งติดรถไปเลยนะคะสำหรับโปรโมชั่นวันนี้นะคะขับฟรีนะคะถึงสิ้นปีนี้ อย่างที่เจี๊ยบบอกเลยนะคะคุณสมบัตินะคะสองข้อแรกนะคะที่จะได้ขับฟรีกับเราและออกรถฟรีดาวนะคะเดี๋ยวพาชมรถเลยคันไหนบ้างนะคะที่จะได้โปรโมชั่นนะคะ ขับฟรีถึงสิ้นปีนี้นะคะโหดีไหมดีมากๆเลยเนาะเดี๋ยวมาชมรถเลยอยากให้ดูอ่ะ Corolla Altis ให้ขับฟรีเลยนะ รถสวยๆใหม่ๆเลย Altis คันนี้นะคะเป็น หนึ่งจุดแปด นะคะเครื่องยนต์ หนึ่งจุดแปด จี นะคะตัวท็อปเลยนะคะคันนี้ปี สองพันสิบหก นะคะปกตินะคะราคาขายอยู่ที่ ห้าแสนสองหมื่นแปดพัน บาทนะคะวันนี้ให้สิทธิ์คุณลูกค้าเลยนะคะที่ไม่ติดเครดิตนะ ให้ขับฟรีเลยนะคะถึงสิ้นปีนี้นะคะปกติลูกค้าต้องผ่อนอยู่ที่ หนึ่งหมื่น บาทนะอ่าเดี๋ยวเจี๊ยบช่วยจ่ายให้เลยนะคะปีนี้ หนึ่งหมื่น บาทก็ถ้าลูกค้าเข้ามาเจ็ดจัดเร็วนะคะก็จะได้อยู่ที่ประมาณ สามสี่ งวดลูกค้าจะมีเงินในกระเป๋าอยู่นะคะอยู่ที่ สามถึงสี่หมื่น บาทเลยนะคะในช่วงนี้จองรถจัดไฟแนนซ์ก็ไม่ต้องใช้เงินเลยนะคะ เรียกว่าคุ้มมากๆเลย อ่ะใครนะคะอยากได้ขับฟรีถึงสิ้นปีนี้นี้นะคะสนใจฝากเบอร์โทรไว้ที่คลิปนี้ได้เลยนะคะเดี๋ยวจบคลิปนี้นะคะเจี๊ยบโทรหาให้เลยนะคะ ให้ข้อมูลแนะนำเพิ่มเติมเลยนะคะสำหรับคุณลูกค้าที่อยากได้จริงๆหรือว่าจะเก็บเป็นคันถัดมานะคะเป็นอัลติสเช่นเดียวกันปีเดียวกันนะคะปี สองพันสิบหก แต่คันนี้เป็นเครื่อง หนึ่งจุดหก จี นะคะราคาขายอยู่ที่ สี่แสนเจ็ดหมื่นแปดพัน บาทนะคะ ให้คุณลูกค้าขับฟรีไปเลยนะคะสำหรับคุณลูกค้าที่อยากได้รถจริงๆนะอ่าเป็นรถเก๋งนะคะให้ขับฟรีไปเลยถึงสิ้นปีนี้นะคะ ปกติคุณลูกค้าจะต้องผ่อนอยู่ที่ แปดพันห้าร้อย บาทนะคะสำหรับอัลติสปี สิบหก คันนี้นะ เจี๊ยบช่วยผ่อนให้เลยนะคะถึงสิ้นปีนี้นะ แปดพันห้าร้อย บาทนะคุณลูกค้าไม่ต้องผ่อนเลยแล้วรถนะคะสวยมากๆสวยทุกคันมีรับประกันนะคะทุกคันเลยฉะนั้นนะคะได้รถดีมีคุณภาพนะคะแถมโปรโมชั่นนี้ สุดยอดอีกต่างหาก มานะคะใครที่สนใจหรือว่านะคะจะเป็นสาย Vios นะคะอ่ะสาย Vios นะคะคันนี้นะ สวยมากๆเลยเป็นตัว ที อาร์ ดี นะคะ ที อาร์ ดี Sport นะคะปี สองพันสิบสี่ นะคะ ราคาขายอยู่ที่ สามแสนเก้าหมื่นแปดพัน บาทผ่อนปกติอยู่ที่ แปดพัน บาทนะคะเจ็ดสิบสองงวดวันนี้นะคะให้ลูกค้าที่ฝากเบอร์นะคะพร้อมรุ่นรถไว้นะคะรับสิทธิ์ไปเลยนะคะขับฟรีถึงสิ้นปีนี้เช่นกันเลยง่ายๆนะคะสำหรับนะคะใครที่มองหารถไม่ว่าจะเป็นเก๋งหรือกระบะนะคะทุกรุ่นทุกยี่ห้อเลยนะคะวันนี้นะคะให้ขับฟรีถึงสิ้นปีนี้เลยฉะนั้นใครที่ชมคลิปนี้นะคะต้องไม่พลาดเลย ที่สำคัญนะคะลูกค้านะคะเพียงเตรียมเอกสารมาเท่านั้นนะคะจองรถจัดไฟแนนซ์ลูกค้าไม่ต้องใช้เงินเลยนะคะเพราะว่าของเราจองจัดไฟแนนซ์ฟรีระบุในสัญญาในใบจองนะคะฉะนั้นลูกค้าไม่ต้องกลัวว่าจะโดนยึดเงินจองและที่สำคัญระบุไว้อยู่แล้วนะคะว่าในใบจองเนี่ยจะไม่มีการใช้เงินจองใดๆทั้งสิ้นนะคะจัดไฟแนนซ์ก็ไม่ต้องใช้เงินฉะนั้นลูกค้าอุ่นใจนะคะเตรียมเอกสารมาพบเจี๊ยบได้เลยนะคะ โชว์รูมอยู่ที่สาขารังสิตคลองสองจังหวัดปทุมธานีนะคะตั้งต้นจากฟิวเจอร์พาร์ครังสิตนะคะมาทางเส้นรังสิตนครนายกนะคะให้สังเกตนะคะศูนย์พิสันซ้ายมือนะคะของเราจะอยู่ติดกับตลาดพันรูปเลยนะคะหรือว่าใครมาไม่ถูกนะคะสามารถให้เจี๊ยบปักหมุดก็ add ไลน์นะคะ แอท ที อี หนึ่งแปดหนึ่ง เข้ามานะคะง่ายๆหรือว่าจะมาทางเส้นอ่านครนายกนะคะก็ให้สังเกตดรีมเวิลด์นะคะถึงดรีมเวิลด์แล้วก็ชิดซ้ายนะคะสะพานที่สอง เป็นสะพานสีแดงนะคะคลองสองก็อยู่เทิร์นใต้สะพานนะคะเต็นท์เราจะอยู่ฝั่งตรงข้ามเลยนะคะมาง่ายๆหาง่ายมากๆเลยใครมาไม่ถูกโทรสอบถามเจี๊ยบได้เลยเนาะคันต่อไปอยากให้ดูอีกนะคะคันนี้เป็นตัว New Vios นะคะปี สองพันสิบเจ็ด ปีใหม่มากๆคันนี้นะคะ ลงล้อแม็กสเกิร์ตท่อคู่ให้ทั้งคันเลยนะคะรอบคันเลยคันนี้ ราคาขายอยู่ที่ สี่แสนสองหมื่นแปดพัน บาท ผ่อนค่างวดอยู่ที่ แปดพัน บาทนะคะสำหรับ Vios วันนี้ แต่คุณลูกค้านะคะ ดูคลิปนี้อยู่นะคะ ที่สนใจอยากได้นะคะ Vios คันนี้เจี๊ยบให้ขับฟรีไปเลยนะคะ ช่วยจ่ายให้ถึงสิ้นปีนี้เนาะ คุ้มมากๆเลย ปีนี้นะคะ เก็บเงินที่จะต้องผ่อนรถนะคะ เอาไปนะคะทำทุนหรือว่าไปเป็นเงินเก็บนะคะ ปีหน้าคุณลูกค้าค่อยผ่อนนะคะ ปีนี้เจี๊ยบช่วยจ่ายให้นะคะ ถึงสิ้นปีนี้เรียกว่าคุ้มมากๆเลย เรียกว่าเอารถแบบไปขับนะ สามสี่ เดือนนี้นะคะ อ่ะโตโยต้าไปแล้วมา Honda มั่งค่ะ Honda City คันนี้นะคะ ใครที่กำลังมองหา City นะคะ อยากได้ขับฟรีนะคะ ฝากเบอร์นะคะ พร้อมรุ่นรถไว้ได้เลยนะคะ คันนี้รองรับ อี แปดห้า ด้วยนะคะ เป็น City นะคะ หนึ่งจุดห้า เอส วี นะคะ ปี สองพันสิบเจ็ด นะคะ ราคาขายอยู่ที่ ห้าแสนสองหมื่นแปดพัน บาทนะคะ ปกติผ่อนค่างวดอยู่ที่ หนึ่งหมื่น บาท ปีนี้คุณลูกค้ารับสิทธิ์ไปเลยนะคะ ฝากเบอร์ฝากเบอร์โทร และรุ่นรถไว้นะคะ เดี๋ยวจบคลิปนี้เจี๊ยบโทรหาเลย คุณลูกค้าได้สิทธิ์นะคะ ไม่ติดเครดิตให้ขับฟรีเลยถึงสิ้นปีนี้นะ เอารถไปใช้แบบฟรีๆเลย แถมเงินนะคะ ไม่ต้องผ่อนด้วยเนาะ หรือว่าจะเป็น Accord นะคะตระกูล Honda เป็น Accord หรือว่าใครที่กำลังมองหา Accord รถหรูๆระดับผู้บริหารนะคะ คันนี้เป็น Accord สองจุดสี่ อี แอล นะคะ เป็นปี สองพันสิบสาม ราคาขายอยู่ที่ สี่แสนเก้าหมื่นแปดพัน บาทนะคะ ผ่อนค่างวดอยู่ที่ หนึ่งหมื่น บาท เช่นเดียวกันค่ะ ให้คุณลูกค้าขับฟรีไปเลยนะ ถึงสิ้นปีนี้ Accord มี สอง คันนะคะ สีขาวกับสีเทานะ ใครที่สนใจไม่ว่าจะเป็น Toyota Honda นะคะ Mitsubishi Nissan Mazda นะคะ มาเลยค่ะ ทุกรุ่นนะ วันนี้จะให้ขับฟรีถึงสิ้นปีไปเลยทุกคันนะคะ ฉะนั้นใครที่ออกรถในช่วงนี้จะได้โปรโมชั่นขับฟรีนี่คุ้มมากๆเลย อ่าหรือว่าจะเป็น Mazda นะคะ มาที่ Mazda สีแดงคันนี้นะคะ สวยมากๆเลย ปี สองพันสิบห้า นะคะสำหรับ Mazda คันนี้ Mazda ซี เอ็กซ์ สาม คันนี้เครื่อง สองพัน นะคะ ราคาขายอยู่ที่ ห้าแสนเจ็ดหมื่นแปดพัน บาท ผ่อนค่างวดอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาทนะคะ แต่ว่าวันนี้ให้สิทธิ์ลูกค้าไม่ติดเครดิตนะคะ รับเงินคืนนะคะ สามหมื่น นะคะ เป็นโบนัสนะคะ ให้ลูกค้านะคะ รับเงิน สามหมื่น เดือนละ หนึ่งหมื่น นะคะ สาม เดือน ฉะนั้นก็สุดคุ้มเช่นเดียวกันนะคะสำหรับ Mazda ซี เอ็กซ์ สาม คันนี้นะคะ คันนี้ไมล์นะคะอยู่ที่ เก้าหมื่นสี่พัน กิโลเมตรเท่านั้นนะคะ ไมล์น้อยมากๆเลย ทุกรุ่นทุกยี่ห้อนะคะให้ขับฟรีนะคะถึงสิ้นปีนี้แต่ว่าบางคันก็อาจจะเป็นโปรโมชั่นที่ได้รับโบนัสไปนะคะคันต่อไปอ่ะเป็น เอ็ม จี เหมือนกัน เอ็ม จี นะคะสี สีฟ้าสีน้ำเงินสิสีน้ำเงินคันนี้นะคะเป็น เอ็ม จี สาม นะคะปีแบบใหม่มากๆเลยรถมือเดียวด้วยนะคะเป็นปี สองพันสิบเก้า นะคะไมล์อยู่ที่ สองหมื่น กิโลเมตรเท่านั้น เอ็ม จี คันนี้นะคะกำลังหาเนื้อคู่อยู่นะคะใครที่ไม่ติดเครดิตนะคะให้ขับฟรีไปเลยสำหรับ เอ็ม จี สีน้ำเงินคันนี้นะคะมีซันรูฟให้ด้วยนะคะ ให้ดูภายในนะคะสวยมากๆเลย ใครอยากได้นะคะขับฟรีถึงสิ้นปีนี้นะคะฝากเบอร์นะคะพร้อมรุ่นรถไว้เลยนะคะ แค่เตรียมเอกสารเข้ามานะคะสำหรับลูกค้าไม่ติดเครดิตนะคะ ออกรถฟรีดาวน์นะคะผู้ที่มีนะคะทุกอาชีพมีประวัติการผ่อนดีผ่อนตรงนะคะไม่ว่าจะเป็นผ่อนบ้านผ่อนรถผ่อนบัตรนะคะมอเตอร์ไซค์นะคะผ่อนดีผ่อนตรงได้ออกรถฟรีดาวน์นะคะรับสิทธิ์ขับฟรีถึงสิ้นปีนี้ไปเลย อ่าต่อไปหรือว่าจะเป็นนิสสันเผื่อใครมองหานิสสันอัลเมร่าอยู่นะคะสีดำคันนี้เดิมๆให้หมดเลยนะคะสเกิร์ตนะคะสปอยเลอร์หลังนะคะสำหรับตัวนี้เป็นตัว Sportech นะคะปี สองพันสิบแปด นะคะ เครื่องยนต์ หนึ่งจุดสอง อี นะคะ Sportech ราคาขายอยู่ที่ สามแสนเจ็ดหมื่นแปดพัน บาทนะคะ ไมล์อยู่ที่ แปดหมื่นหกพัน กิโลเมตรนะคะปกติผ่อนค่างวดอยู่ที่ เจ็ดพัน บาทนะคะวันนี้ให้สิทธิ์ลูกค้านะคะขับฟรีไปเลยถึงสิ้นปีนี้นะคะ เจ็ดพันห้าร้อย บาทนะคะเดี๋ยวเจี๊ยบจ่ายให้นะคะถึงสิ้นปีนี้นะลูกค้าขับฟรีไปเลยนะคะถึงสิ้นปีนี้ กันยาตุลาพฤศจิกาธันวานะคะลูกค้าขับฟรีไปเลยนะคะลูกค้าไปเริ่มจ่ายนะคะ เจ็ดพันห้าร้อย บาทมกรานะคะโอ้โหสุดคุ้มมากๆเลย โตโยต้าฮอนด้าอ่ะเดี๋ยวเป็นมิตซูบ้าง สวิปไปแล้ว อ่ะหรือว่าจะเป็นมิตซูบิชิคันนี้นะคะ มิตซูบิชิแอททราจนะคะ เป็นปี สองพันสิบเก้า นะคะสีแดงคันนี้สวยมากๆเลยและพิเศษนะคะไมล์เพียง แปดพัน กิโลเมตรเท่านั้นเหมือนป้ายแบป้ายแดงเลยนะคันนี้อ่าเหมือนป้ายแดงเลยใครมองหารถเก๋งอยู่นะคะเอาไว้ขับนะคะ แบบประหยัดน้ำมันนะคะในเมืองนะคะขับประหยัดน้ำมันนะคะคันนี้เป็นรถมือเดียวนะคะเหมือนป้ายแดงเลย ราคาขายอยู่ที่ สามแสนห้าหมื่นแปดพัน บาทนะคะวัน วันนี้ให้สิทธิ์คุณลูกค้านะคะขับฟรีไปเลยถึงสิ้นปีนี้ปกติต้องผ่อนอยู่ที่ เจ็ดพัน บาทนะคะสำหรับแอททราจปี สิบเก้า คันนี้วันนี้ให้สิทธิ์ไปเลยมีล้อแม็กสวยๆให้ด้วยนะคะ อ่ารถเก๋งไปแล้วเนาะเดี๋ยวไปดูกระบะกันบ้าง ต่อมาจะเป็นรถกระบะนะคะ รถกระบะนะคะอ่ะคันแรกเลย คันแรกจะเป็นสี่ประตูคันนี้นะคะ สี่ประตูคันนี้ Mitsubishi Triton นะคะ สี่ประตู เป็นปี สองพันสิบหก นะคะ ราคาขายอยู่ที่ สี่แสนห้าหมื่นแปดพัน บาท ผ่อนค่างวดอยู่ที่ เก้าพัน บาท วันนี้ให้ลูกค้านะคะขับฟรีไปเลยถึงสิ้นปีนี้นะคะสำหรับไททันคันนี้สวยมากๆเลย ใครที่มองหาไททันอยู่นะคะ สีขาว คันนี้นะคะ รับสิทธิ์ไปเลย ฝากเบอร์นะคะ ไว้ที่คลิปนี้นะคะ เม้นรุ่นรถมานะคะ เดี๋ยวเจี๊ยบโทรหาให้คำแนะนำเลยนะคะสำหรับลูกค้าไม่ติดเครดิตนะคะ หรือว่าจะเป็น Toyota Revo นะคะ Smart Cab คันนี้เป็นปี สองพันสิบหก นะคะ ราคาขายอยู่ที่ สี่แสนหกหมื่นแปดพัน บาทนะคะ ผ่อนค่างวดอยู่ที่ เก้าพัน บาทนะคะ คันนี้เดิมๆนะคะ เดิมๆให้หมดเลย ให้คุณลูกค้านะคะ ขับฟรีนะคะ ถึงสิ้นปีนี้ ไม่ต้องผ่อนเลยนะคะ ปีนี้ เก้าพัน เก้าพัน บาทนะคะสำหรับ Revo คันนี้ลูกค้าไม่ต้องผ่อนนะคะ เดี๋ยวเจี๊ยบช่วยผ่อนให้นะคะ ถึงสิ้นปีนี้ รีโวมีทั้งสองสีนะคะ เป็นสีเทาและสีขาวเนาะ ใครอยากได้สีเทาหรือว่าชอบสีขาวก็มาเลือกเลยนะคะ สองคันนี้ได้ขับฟรีเช่นกันนะคะ สองคันนี้ขับฟรีไปเลยถึงสิ้นปีนี้ โปรโมชั่นสุดคุ้มมากๆ หรือว่าจะเป็น Mazda บี ที ห้าสิบ คันต่อไปนะคะ เป็นปี สองพันสิบแปด นะคะสำหรับ บี ที ห้าสิบ Pro High Racer คันนี้นะคะ เป็นระบบ เอ บี เอส ให้ด้วยนะคะ สำหรับ Mazda Cab คันนี้นะจะให้ขับฟรีถึงสิ้นปีนี้เช่นเดียวกันเลย ราคาขายอยู่ที่ สี่แสนสองหมื่นแปดพัน บาทนะคะ ปกติต้องผ่อนอยู่ที่ เก้าพัน บาท ลูกค้าไม่ต้องผ่อนนะคะ กันยาตุลาพฤศจิกาธันวานะคะ ไม่ต้องผ่อนนะคะ เก้าพัน บาท เดี๋ยวเจี๊ยบช่วยผ่อนให้นะคะ ถึงสิ้นปี ปีหน้าลูกค้าก็ผ่อนอยู่ที่ เก้าพัน บาทนะคะ ฉะนั้นค่างวดของคุณลูกค้านะคะ เจ็ดสิบสอง งวด ลูกค้าจะผ่อนเพียงแค่ หกสิบแปด งวดเท่านั้นนะคะ ใครที่สนใจนะคะ ฝากเบอร์ไว้ที่คลิปนี้นะคะ พร้อมรุ่นรถนะคะ ได้รับสิทธิ์ขับฟรีถึงสิ้นปีนี้นะคะ หรือว่าจะเป็น Isuzu นะคะ เริ่มจากแคปคันนี้นะคะ คันนี้เป็นปี สองพันสิบเจ็ด นะคะ ราคาขายอยู่ที่ สี่แสนหกหมื่นแปดพัน บาท พิเศษไมล์อยู่ที่ แปดหมื่นสี่พัน กิโลเท่านั้นนะคะ ผ่อนค่างวดปกติอยู่ที่ เก้าพัน บาทนะคะ วันนี้ให้สิทธิ์ลูกค้า ขับฟรีนะคะ ถึงสิ้นปีนี้ไปเลย เก้าพัน บาทนะคะ เดี๋ยว สี่ เดือนนี้นะคะ นับจากนี้ไปนะคะ เจี๊ยบช่วยผ่อนให้นะคะ ถึงสิ้นปีนี้ ปีหน้าคุณลูกค้าก็ผ่อนที่ เก้าพัน บาทนะคะ สำหรับ Isuzu Cab คันนี้นะคะ หรือว่าจะเป็น สี่ประตูคันนี้ สี่ประตูคันนี้เป็นปี สองพันสิบแปด นะคะ คันนี้รอเนื้อคู่อยู่นะคะ ใครที่มองหา สี่ ประตูรถปีใหม่ๆ พร้อมล้อแม็กสวยๆให้นะคะ ปี สองพันสิบแปด คันนี้ ราคาขายอยู่ที่ ห้าแสนเจ็ดหมื่นแปดพัน บาทนะคะ ผ่อนค่างวดอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาท แต่ว่าพิเศษลูกค้านะคะ ได้โบนัสคันนี้นะคะ รับเงินคืนเดือนละ หนึ่งหมื่น นะคะ สาม เดือนนะคะ เท่ากับลูกค้าจ่ายผ่อนเพียงนะคะ เดือนละ หนึ่งพัน บาทนะคะ ถึงสิ้นปีนี้ ทุกรุ่นทุกคันนะคะ รถนะคะ มีการรับประกันที่สุดคุ้มนะคะ ว่าไม่ชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมตัดต่อไม่ไม่แท้มานะคะ ลูกค้าเข้าศูนย์ไปนะคะ ตรวจเจอนะคะว่ารถชนหนักมาพลิกคว่ำน้ำท่วมตัดต่อ คืออะไรก็แล้วแต่ที่เรียกว่าย้อมแมวนะคะ มาคืนที่โชว์รูมเราเลย เพราะว่าของเราระบุในสัญญาอย่างชัดเจนนะคะ เห็นไหม ค่ะ และที่สำคัญนะคะ เรายังรับประกันเครื่องยนต์ช่วงล่างระบบแอร์เกียร์เฟืองท้ายฟรีทั้งค่าแรงทั้งค่าอะไหล่ให้คุณลูกค้านะคะ ฉะนั้นไม่ต้องกังวลนะคะว่าขับรถไปแล้วจะต้องมาควักเงินซ่อมอีก หรือไม่ก็ได้โปรโมชั่นขับฟรีไปแล้วเนาะ แล้วเกิดรถจะต้องแบบว่าฉุกเฉินเนาะ ไดชาร์จไดสตาร์ทเสียขึ้นมา ลูกค้าจะต้องควักเงินซ่อม ตรงนี้เราฟรีค่าแรงค่าอะไหล่ให้คุณลูกค้านะคะ ฉะนั้นไม่ต้องกังวลเลย มาออกรถที่โชว์รูมตี๋รถสวยนะคะ คุ้มมากๆเลยนะคะ แล้วยิ่งช่วงนี้นะคะ ได้โปรขับฟรีนะคะ ถึงสิ้นปีนี้นะคะ ฉะนั้นลูกค้าที่สนใจอยากจะได้รถไว้ใช้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นเก๋งหรือกระบะนะคะ ทุกรุ่นทุกยี่ห้อนะคะ Toyota Honda Isuzu นะคะ Mitsubishi Nissan นะคะ Mazda Ford และ เอ็ม จี นะคะ ทุกรุ่นนะคะ เราให้ขับฟรีนะคะ ถึงสิ้นปีนี้ไปเลยนะคะ เตรียมแค่เอกสารมานะคะ อย่างที่บอกเลยนะคะ คุณสมบัติของลูกค้านะคะ ทุกอาชีพที่มีประวัติการผ่อนดีผ่อนตรงนะคะ ผ่อนดีผ่อนตรง ผ่อนบ้านผ่อนรถผ่อนบัตรเครดิต รถยนต์มอเตอร์ไซค์นะคะ ขอให้ผ่อนดีผ่อนตรงนะคะ จะต้องไม่มีล่าช้านะคะ คุณลูกค้าจะได้สิทธิ์ออกรถฟรีดาวน์และได้ขับฟรีถึงสิ้นปีนี้นะคะ ส่วนประวัติใสๆนะคะ ที่ไม่เคยผ่อนอะไรมาก่อนเลย จะต้องเป็นสี่กลุ่มลูกค้านี้เท่านั้นนะคะ พนักงานบริษัท พนักงานโรงงาน ข้าราชการรัฐวิสาหกิจนะคะ เพราะกลุ่มนี้นะคะ รับเงินผ่านบัญชีอยู่แล้วนะคะ มีสลิปเงินเดือน สามารถออกรถฟรีดาวน์นะคะ และได้ขับฟรีนะคะ ถึงสิ้นปีนี้นะคะ มาเลือกชมนะคะ เลือกรถได้เลยนะคะสำหรับลูกค้าที่อยากได้รถไว้ใช้นะคะ และรถของเราสวยทุกคันค่ะคุณลูกค้า แล้วจองรถจัดไฟแนนซ์ก็ไม่ต้องใช้เงินนะคะ รถสวยรถคุณภาพมีการรับประกันนะคะทุกรุ่นทุกยี่ห้อนะคะรับประกันทุกคันด้วยของเรานะคะกล้าการันตีเลยนะคะให้ลูกค้าเข้าศูนย์ไปเลยเนาะ ที่สำคัญวันนี้อยากฝากมากๆเลยสำหรับลูกค้าไม่ว่าจะมองหารถกระบะนะคะแคปหรือสี่ประตูรถเก๋งนะคะไม่ว่าจะเป็นอีโคคาร์นะคะหรือว่าจะเป็นซีดานนะคะทุกรุ่นนะให้ลูกค้าขับฟรีไปเลยถึงสิ้นปีนี้นะคะเพียงแค่นะคะ ฝากเบอร์ไว้ที่คลิปนี้นะคะที่ชมคลิปเจี๊ยบอยู่นะคะให้ฝากเบอร์ก็ได้สิทธิ์แล้วนะคะขับฟรีถึงสิ้นปีนี้นะคะแล้วเตรียมเอกสารนะคะเข้ามานะคะติดต่อเจี๊ยบนะคะหรือจะโทรมาสอบถามปรึกษาเรื่องการจัดไฟแนนซ์กับเจี๊ยบก็ได้นะคะที่เบอร์ ศูนย์ แปด สี่ สาม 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 ห้า ศูนย์ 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 นะคะ แล้วก็ add ไลน์นะคะปักหมุดนะคะ แอท ที อี หนึ่งแปดหนึ่ง นะคะง่ายๆง่ายมากๆเลยและที่สำคัญนะคะลูกค้าที่ชมคลิปนี้อยู่นะคะที่ อ่าไม่ประสงค์หมายถึงว่ามีรถอยู่แล้วไม่ประสงค์ที่จะออกรถแล้วนะคะแต่ว่าชมคลิปนี้อยู่ก็ยังนะคะยังจะมีรายได้เสริมนะคะสามารถแนะนำเพื่อนญาติพี่น้องนะคะใครก็ได้นะคะมาออกรถที่โชว์รูมตี๋รถสวยจะ add ไลน์นะคะ แอท ที หนึ่งแปดหนึ่ง เข้ามาก็ได้หรือว่าจะโทรมาหาเจี๊ยบก็ได้นะคะที่ ศูนย์ แปด สี่ สาม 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 ห้า ศูนย์ ศูนย์ จะติดต่อเพื่อนหรือญาติพี่น้องมาก็ได้เช่นกันนะคะได้ค่าคอมคันละ หนึ่งหมื่น บาทง่ายๆไปเลยนะคะสำหรับไม่ว่า ทุก ทุกท่านเลยนะคะที่จะแนะนำมาก็ไม่จำเป็นนะคะว่ามีรถหรือไม่มีรถก็ได้นะคะที่จะอยากหาอาชีพเสริมนะคะอยากมีรายได้นะคะก็ง่ายๆนะคะแค่แนะนำมาเท่านี้นะคะมาออกรถรับลูกค้ารับรถแล้วก็ได้ค่าคอมพิเศษไปเลยนะคะ ส่วนลูกค้าที่ อ่าอยากสอบถามเข้ามาว่า จัดได้ทุกอาชีพไหมก็จัดได้ทุกอาชีพนะคะแต่ว่าต้องมีประวัติการผ่อนดีผ่อนตรงแล้วทุกจังหวัดไหมก็ทุกจังหวัดนะคะยกเว้นสามชายแดนภาคใต้นะคะคุณลูกค้าที่ชมอ่าคลิป YouTube อยู่อ่ะก็จะเป็นทุกจังหวัดทั่วประเทศไทยเราเนาะก็สามารถมายื่นจัดกับโชว์รูมเราได้นะคะทุกจังหวัดยกเว้นสามชายแดนภาคใต้เท่านั้นนะคะก็วันนี้นะคะสำหรับลูกค้าที่สนใจอยากได้รถไว้ใช้จริงๆนะคะเจี๊ยบอยากให้ฝากเบอร์ไว้หรือว่าจะโทรมาสอบถามเจี๊ยบก็ได้ทั้งสองช่องทางหรือว่าจะ add ไลน์นะคะและที่สำคัญที่นี่นะคะมีการรับประกัน รถทุกคันนะคะสุดคุ้มมากๆฉะนั้นลูกค้าไม่ต้องลังเลนะคะเพียงตัดสินใจนะคะเตรียมเอกสารเข้ามาติดต่อเจี๊ยบเท่านั้นนะคะ ส่วนลูกค้าที่มีรถไว้ใช้อยากจะตี turn ก็ได้นะคะของเราก็รับ turn รถนะคะทุกรุ่นทุกยี่ห้อเลยเพียงนะคะโทรติดต่อเจี๊ยบได้ทั้งหมดเลยนะคะหรือว่าจะ add ไลน์นะคะส่งรูปมาให้ตีราคาก็ได้นะคะเช่นเดียวกันเลย วันนี้อยากฝากมากๆนะคะสำหรับลูกค้าที่อยู่ใกล้นะคะจังหวัดปทุมธานีนะคะสามารถเข้ามาชมรถได้นะคะเพราะว่าโปรโมชั่นนี้คุ้มนะคะคุ้มมากๆเลยคุ้มนะคุ้มคุ้มสุดคุ้มเลยสำหรับใครที่ชมคลิปนี้อยู่นะคะมองหารถต้องไม่พลาดเนาะวันนี้ขอขอบคุณมากๆเลยนะคะที่เข้ามาชมคลิปนี้และกดไลค์นะคะกดแชร์และฝากเบอร์ไว้นะคะเดี๋ยวพบกันนะคะคลิปหน้านะคะจะมีรถใหม่ๆเข้ามาอีกเดี๋ยวเจี๊ยบก็จะมา present ให้ดูเนาะรอบต่อไปวันนี้ ต้องลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ สวัสดีค่ะ